สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าของที่นี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าของอเมริกา และสวัสดีตอนเย็นของเมืองไทยค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็เรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งอีกแล้วค่ะท่าน <laughs> ให้ชมไอ้เนี่ย ดอกอะไรนะ หางนกยูงอ่ะ สวยมากเลย กับอากาศที่แบบฝนโปรยๆ มันเหมือน มันไม่ได้ฝนเหมือนแบบเขาเรียกมิสเนาะ ฝนมันแบบว่ามันเหมือนไอน้ำอ่ะ <laughs> เรอ เรอทัก เพราะว่ารักเธอ <laughs> อากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ เช้าๆ อากาศดีมากตอนนี้ ค่อนข้างจะหนาวด้วยซ้ำเนี่ย เย็น อากาศเย็น ชอบมากเลย ฝนโปรยนิดๆ ดอกหางนกยูงออกดอกสวย สวยงามเลยค่ะ ไปดูหน้าบ้านกันดีกว่านะคะ ดอกไม้ดอกนี้ออกดอกเต็มเลยค่ะ เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยายก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฝนโปรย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 ภาษาไทยก็โปรยโปรยภาษาเขมรก็โปรยโปรย <laughs> สั้นออกมานิดนึง ต้นไม้ดอกไม้ชอบมากเลยเนาะ อากาศแบบนี้ ยามลมโชยมา ชมสวนดอกไม้อันน้อยนิดของยาย <laughs> อันน้อยนิด แต่ก็อยากอวด มีอยู่น้อยนิดแต่ก็อยากอวด รองเท้าเปียกเลย สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอทุกคนร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ